3 2 1 โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เรามาอยู่กับช่วงเสี่ยงดวงสุ่ม Gem Gift part 3แล้วนะครับ ให้ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับคลิปสุ่ม gem part 2นะครับ ที่ทำเสียงแปลกๆไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ คลิปนี้ผมจะพูดแบบปกติเลยก็แล้วกันนะครับวันนี้เราจะมาโปรโมทคนหนึ่งนะครับ เราได้สั่งซื้อกล่องจีมจาก บุคคลคนหนึ่งนะครับ ผมจำชื่อเฟซไม่ได้เดี๋ยว ขึ้นภาพให้ดูก็แล้วกันนะครับ และนี่ก็คือเพจร้านค้าของเขานะครับ นี่ครับ เขาก็บอกอยู่นะครับว่า ถ้าลูกค้าคนไหนอยากติดต่อเขานะครับ ต้องไปคุยกับเฟซส่วนตัวเลยนะฮะ อันนี้คือลิงก์เพจนะ เราไป เฟซส่วนตัวกันบ้างเลยดีกว่า นี่ฮะ จำหน้าไว้เลยครับ นี่ครับ <coughs> ร้านนี้ครับทัก inbox เขาไปหาเลย คนนี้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  นี่ครับ +1ครับ คนนี้ครับ เชื่อถือได้นะ โอเคนะ ไป โอเค ส่วนลิงก์เฟซกับเพจร้านค้านะครับ จะให้ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมสั่งมา 9 กล่องนะครับ พอดี GM เขาแจก กล่องฟรีมา 1 กล่องนะครับ ก็ถือโอกาสซื้อมาแค่ 9 กล่องนะครับ พอผมส่งครั้งที่ 3 ก็ต้องซื้อแค่9กล่องนะฮะ โอเค เรามารับของกันเลย 1 อ้าว เฮ้ย โอเคนะครับ หลังจากปลดล็อกรหัสเรียบร้อยแล้วก็รับมาเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเคนะ เข้าโกดัง4รออะไร กล่องแรกนะครับ เป็นสูตรนะ กดเลย เปิด โอ้โห ได้พกนะ กล่องที่2 อย่ารอช้า โอ้โห ได้พกนี้ 90 วันนะครับ ขอท่าเต้นถาวร โอ้ย <laughs> ได้ท่าเต้นถาวรเป็นไงล่ะครับ โอ้ยเหี้ยพอพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย โอ้ย ตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ เฮ้ย มันหายไปไหน เห็นหรือเปล่าครับ เอาเฮ้ย มึง เฮ้ย ได้มาแล้ว โอ้ยท่าเต้นถาวรพูดปุ๊บก็มาปั๊บ โอ้โห ครั้งนี้ผมดีใจมากเลยครับ โอ้โห ท่าเต้นถาวรนะครับ ตั้งแต่ part 1ถึง part 2นะครับ ผมไม่เคยได้เลยนะท่าเต้นถาวรรู้สึกจะอยากได้มานานแล้วนะครับ โอ้โห พอขอปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยอุ้ยขอบคุณระบบเกมมาก ดวงดีจริงๆเลยวันนี้ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะมาเปิดกล่องแบบธรรมดาเลยนะ โอ้ยตื่นเต้นโอเค โอ้ถ้าเต้นนี้อีกแล้ว29วันเราไม่อยากได้อยากได้อย่างอื่นบ้างโอ้โหกำไร90วันแต่ก็ แพ้กำไรสีทองนะครับกำไร อะไรวะกำไรเนี่ยรู้สึกจะดีกว่านะครับ ต่อไปเนี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้กำไรอีกแล้ว โอเคนะ กล่องโอ้ยจีมรับมาเลย10ครั้งอุ้ยเอ้ย9เองอ่ะ เดี๋ยว10ครั้งนะ โอ้10ครั้งนะครับ สงสัยซื้อกับเจ้าของเพจนี้ครับ ดวงจะดีนะครับ กลับมาช่วงโอ้ยลิ้นพันกลับมาเข้าสู่ช่วงการสุ่มจีมนะครับรอบที่3 part สุดอาจจะเป็น part สุดท้ายนะครับเพราะว่า ไม่สิอาจจะมี part 4ก็ได้นะครับแล้วแต่ ดวงนะฮะ ขึ้นอยู่กับตังค์ที่บ้านครับ <laughs> โอเค ทำใจแป๊บ คิโมจิอินไต โอ้ 8.5 อิไตอิไต คิโมจิได้แล้วจะคิโมจิเลยนะฮะ กดแรกครับยืนยันเถอะ ขอร้อง ได้อะไรโอ้ยพกตาวอนเฮียโอ้เย้โอ้ my god ทำไมดวงมันดีอย่างนี้ โอ้ พกถาวรไอ้สัตว์ โอ้เย้ พกถาวรโอ้คิโมจิไม่ได้ 8.5 กูได้พกก็ดีใจแล้ว โอ้ my what feet โอ้ my god โอ้ยก็ดีใจ เข้ากล่องครับ โอ้ โอ้รับอุ้ยโหเต็มเลยครับ ขอทำลายของแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยไม่เคยดีใจอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับขอทำลาย มีดรัฐบาลกันแล้วกันมีดอบตนะฮะ อุ้ย โอ้ยพกถามว่ะ โอ้ยโอ้ยเราสัญญากับคลิปแล้วนี่หว่าว่าจะไม่ทำเสียงแปลกๆแต่มันยังไงวะมันได้ของถาวรมันก็ต้องทำเสียงแปลกอยู่วะโอ้โห โอ้โหปืนอุ้ย8 ดาว โอ้ยโอ้โหยิงไวมากยิงต่อเนื่องได้เจาะเกาะสูงมากระยะยิงเพิ่มขึ้นเสถียรเพิ่มขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นบัมมี่หนึ่งทำลายสูงสลับปืนไวขึ้นบางหมดวีวีทำลายเพิ่มคนเยอะ โอเคนะครับ พ่อค้าคนนี้ทำให้เราดวงดีนะครับขอบใจมากๆเลยนะครับสำหรับพ่อค้าคนนี้อย่าลืมไปซื้อของเขาเยอะๆนะครับมีทั้ง Gem Gift ขายนะฮะ แล้วก็รับเติมโปรโมชั่นหน้าเว็บอะไรสารพัดเยอะแยะทุกสรรพสิ่งนะครับโอ้โห สวมใส่เลยครับโอ้โหเท่เลยอ่ะโอ้โห ส่วนพวกนี้มันแรงหรือเปล่า อ๋อไว้รีวิวคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ โอ้โห ดีใจโคตรๆเลยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน โอ้ยเดี๋ยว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 ถ้าท่านชอบคลิปนี้ครับ อยากให้มี part 4นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ชอบมากๆ กด subscribe รัวๆครับ คนที่กดแล้วก็ไม่ต้องกดนะครับ อย่า unsub นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย